ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับสันติปากพนังนะครับช่องยูทูบสันติปากพนังตอนนี้ก็อยู่แถวชายทะเลนะครับ นี่ครับบริเวณอำเภอปากพนังนะครับชายทะเล ก็พามาดูบรรยากาศครับ ก็วันนี้ก็คลื่นยังแรงอยู่นะครับ นี่ครับ ก็ลมพัดค่อนข้างแรงครับวันนี้ ครับบรรยากาศ ชายทะเลนะครับ ไปดูบรรยากาศ ก็วันนี้ลมแรงนิดนึงครับคลื่นก็แรงพอประมาณครับ ไปดูบรรยากาศ คลื่นครับ ที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ก็ แรงมาก ครับ ไปดูคลื่น ครับบรรยากาศสวยงามครับ นี่ก็ เริ่มจะแรงครับ บรรยากาศชายทะเลครับ ที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแถวขนาบหน้า ครับบรรยากาศรอบๆ นี่ครับตอนนี้ก็ลมพัดเย็นสบายนะครับ นี่ครับบรรยากาศดีครับตอนนี้ โอเคครับก็ให้ดูบรรยากาศชายทะเลแถวอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชแค่นี้ก่อนนะครับก็ฝากติดตามช่อง YouTube สันติปากพนังด้วยนะครับโอเคครับ สวัสดีครับ